สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามร้านทรัพย์โสพลเจริญยนต์นะครับ วันนี้ปีใหม่ไทยแล้วนะครับเดือนมกราคมสองห้าหกแปด วันนี้เรามี อาร์ ที ตัวท็อปสุดนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเป็นรุ่นระบบ ดี ไอ ตัวสีส้มนะครับตัวนี้สินค้าหายากมากไม่ค่อยมีนะครับเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับตัวปั๊ม Direct Injection นะครับตัวนี้ระบบการทำงานเหมือน สิบสี่ แรงม้าเลยนะครับเหมือน สิบสี่ แรงม้าเลยตัวนี้นะครับความพิเศษนะฮะความพิเศษ เครื่องตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะแล้วก็เดิมๆเลยทุกจุดนะครับไม่มีรอยเปิดรอยซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าตำหนินะครับมีบ้างเป็นเครื่องมือสองนะฮะมีรอยถลอกตรงตรงหน้าไฟเนี่ยนิดนึงนะครับแล้วก็ตรง ตรงนี้นะฮะที่ผมชี้เนี่ยตรงถังน้ำมันนะครับเดิมทุกจุดไม่มีรอยซ่อมนะครับตัวนี้ถ้าการันตีสภาพโดยรวมนะฮะ ถ้าเป็นเอ่อ เปอร์เซ็นต์นะครับจากเต็มสิบนะฮะภายในเนี่ยภายในนะฮะภายในผมการันตีให้ที่เลขเก้านะครับแล้วก็ถ้าสีสันเต็มสิบจากเครื่องใหม่ป้ายแดงผมให้ แปดจุดห้า นะครับตัวนี้รับประกันไม่มีรอยถอดรอยซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อจากเราไปเราเปลี่ยนของเหลวให้นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระบบของเหลวให้นะครับเช็คให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ซื้อจากเราไปรับประกันนะครับ สี่เดือนเต็มหรือหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับสำหรับเครื่องนี้เดี๋ยวผมชูสามนิ้วนะครับจะได้เห็นพร้อมกันตัวนี้นะครับผมรับประกันให้สี่เดือนเต็มนะครับสำหรับตัวนี้ นะฮะ เดิมๆสวยๆสดๆแบบนี้หายากนะครับเครื่องเราจะมีไม่เยอะนะครับแต่คัดคัดสวยๆแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้สบายใจในสินค้านะครับก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาพร้อมส่งให้เลยทั่วไทยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะผมให้ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทพร้อมส่งทั่วไทยนะครับ สามหมื่นเก้าร้อย บาทพร้อมส่งทั่วไทยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ มีมัดจำแค่ สองพัน บาทนะครับเป็นค่าประกันสินค้าเวลาเดินทางนะครับที่เหลือเก็บหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับเราการันตีในสินค้าของเรานะครับตัวนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงพร้อมกันรับประกันภายในสี่เดือนเปลี่ยนของเหลวให้นะครับสำหรับเจ้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด แรงม้าตัวสีส้มระบบ Direct Injection นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ให้หน้าโพสต์ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไปให้นะครับเดี๋ยวผมติดให้ฟังก่อนนะครับเวลามันเดินเร็วนะครับผม วันนี้ก็ได้เห็นหน้าทรัพย์โสพลเวลารีวิวนะครับเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าเสียนะครับอันนี้เครื่องใหม่แล้วอ่ะเดี๋ยวฟังพร้อมกันครับ โอ้สวยๆอย่างนี้หายากครับผม ของเรามีน้อยนะครับแต่เราคัดเครื่องนะฮะ ดูกำลังอัดได้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรเรานะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ รา ราคานี้คุ้มๆเลยนะครับ ราคานี้คุ้มๆเลย ตัวจริงนะครับ สดฝ่าในรีวิวอีกนะฮะ แต่กล้องมันได้แค่นี้นะครับ ผมไม่มีการเร่งการปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวจริงสวยยิ่งฝ่าในรีวิวอีกนะครับ อันนี้ชี้แจงกันตามตรงเลย รับประกันสี่เดือนมีที่ทรัพย์โสภณเจริญยนต์ฉะเชิงเทรานะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เดือนมกราคม สองห้าหกแปด หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที ตัวพัดสีส้ม ระบบไดเรก สวัสดีครับ